ห้าอันดับที่สุดของการทำประตูในนัดที่ สิบเก้า ลาลิก้าฤดูกาลใหม่ สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ เริ่มต้นที่อันดับ ห้า อาริซาดูริสวอลเล่จ่อๆหน้าปากประตูเข้าไปชนิดสะใจแฟนนักสนามในเกมที่แอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านถล่มอัลเมเรีย หกหนึ่ง อันดับ สี่ คริสเตียนเอเรล่าโฉบเข้ามามงจากลูกเปิดของฟีเดลบอลพุ่งเสียบเสาอย่างสวยงามในเกมที่เอลเช่เสมอเซบีย่า หนึ่งหนึ่ง อันดับ สาม จากการประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยมก่อนเป็นคอเก้โมลีนาหลุดเข้าไปยิงผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปในเกมที่เรอัลเบติสแพ้ขาหลังให้โอซาซูน่า หนึ่งสอง อันดับ สอง อีไบโกเมสบรรจงปั่นไซโค้งตรงกรอบเขตโทษเข้าไปอย่างสวยงามในเกมที่แอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านถล่มอัลเมเรีย หกหนึ่ง และอันดับ หนึ่ง เจสันมูรินโญ่ตีลังกายิงด้วยเท้าขวาบอลพุ่งเสียบเสาอย่างสวยงามในเกมที่กรานาดาถล่มเรอัลบายาโดลิด สี่ศูนย์ ไม่อยากพลาดสุดยอดการทำประตูในศึกลาลิกาสเปนแบบสดๆทุกสัปดาห์ครบทั้งฤดูกาลต้องสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทด่วนตอนนี้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ดอท ที วี หรือโทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง